มื้อนี้ตักบาตรปีใหม่ พี่น้องคนเฒ่าอันไตลือสมาคมไตลือนะมื้อนี้ตักบาตรปีใหม่ ลมหนาวมื้อนี้หนาวแต่ว่าก็ฝนตกหมดมื้อ นะใส่หลายได้หลาย ใส่หน่อยได้หน่อยเครดิตก็เอา เออ
สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยาสุสยมังคะเลอปรา ปังเก เสเสปตาวิโว คาเลอภิเสเกสาปพุท อากาปโตปโมทเตสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุภาวัน เยตังพมจาเลสุปัฏฐากินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐากินังปัฏฐา
กาลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระวสาเสด็จเข้ามาในห้องต้อง เดินสีแหมได้ ห้าคำก็พำ แหมได้สิบสามคำก็พำเป็นมือแตนวันนี้ในข้ากลาบัดนี้กฎหมายมีเจ้ามูลศรัทธาอุปสุอุปสิกาแห่งผาไตรรัตนาแก้วต่อสามประการ หมายมีตุนโต นานคำดวงดาวสว่าง Lao สมัก Lao ลือสมักกีปินเก้าพร้อมโดยเท่ายิ่งเท่าใจ ตุกน้อยใหญ่ใจยิ่งตั้งหลายโมนโจรกันเบาลาหิบเสียงมองบลากองหมุนมองเสียเผาบ่เต่าเจียงน้ำเจียงน้อมนำมายังมีเข่าปินที่บาทพร้อมโดยตุนกลาปึกและขันสุมากลาวากับโดยภาสังฆาเจ้าทั้งหลายน้อมนำมาถวายปินตานในวันสังขาร ปีใหม่จะมาถึงในวันพุกวันฮือนี้ต่างผู้ต่างคุณก็ต่างปินกกปินเก้าต่างผู้ต่างคุณก็ต่างปินเจ้าศรัทธา กว่าสามีกาภาริยาลูกเต่าหลานตุนต่างหลายโมนโจรกันน้อมนำมาถวายปินตานถึงในขายแก้วเจ้าสามประการในคากาลาวดีภาไตรรัตนาแก้วเจ้าสามประการในภาวรจินาบุตตาลูกศิษย์สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ก็วายนาปฏิกันนั้นตุลับอาแล้วยังคึงติบของต้านตั้งหลายมุนฟงนี้ขอจงจ้างบังเกิดปิน อุปานิสัยปัจจัยจุจกรรมเหมือนเสมอน้ำน้ำใหญ่ๆประการเม่นว่าเข้าของอันมีวิญญาณและหาวิญญาณบ่ได้เม่นว่าเข้าของอันมีไว้ก็จงจะได้มันกุ้งคงแก่นแน่นหนามุนนั่นร้อยผู้พานใหญ่เข้าของอันใดยังไปมีเตอก่อยไหลหลังทางมาปรากฏจุบเจือตกสองหน้าและเต็มตาแม่นว่าจะกินยาได้อกแม่นจักจกยาได้บางอยู่ตั้งกินได้จ่ายอยู่ตั้งในสระวายปินตั้งกำจูบุจาวละ
โยโหยิสยาสุสยมังคะเลอปลาจิตปันลังเสเสปตาวิโมคาเลอภิเสเกสาปปวนปันโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนตุอาจันสุเยตังโพมจาเลสุปตาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปัตตาคินังปัตตาคินังกัมมังปันเนติเตปัตตาคินัง
อ่าตอนเพิ่นท่าหนึ่งพนันคำดอมท่าหนึ่งเพื่อเอาคันสุมานี่ไปเก็บ แล้วก็เอาใส่ซองแล้วก็มาเกียนให้ทางอาจารย์เขาเจ้าเนาะอ่าขอขอซอยกันหรือว่าทางไปยิ่งก็ได้เนาะเอออาสาสมัครแล้วระยะอ่าทางครูบาอาจารย์เป็นสันเพลอยู่หน่อยก็เสียอ่านไล่ซื้อคือทาง ข้าเฮาดีอกดีใจนำหลายเออก็ขอสาธุอนุโมทนานำเอออันนี้ละเพิ่นว่าการกินการทานก็ต้องมีเสียงกลองเสียงกลองอ่าผู้ที่สุมเสียงบูชาเป็นสัญญาณของอ่าชาวพุทธของเฮาเนาะเสียงกลองเสียงกลองถ้าผู้ใดอยากฟ้อนก็ฟ้อนได้เนาะมื้อนี้เออมีกลองมีกลองถ้าผู้ใดอยากฟ้อนก็ฟ้อนได้เฮาบ่คือที่เฮาเนาะเออเพิ่นว่าบุญบ่ได้
Could I have one for Grandma? Mm.
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ
เอาจอใส่ต่อ
อันนี้เลยพระเจ้าเก้าองค์ สิบองค์ โอ้ย เอา สิบองค์ ซาวองค์ก็ได้
โอ้ สิว
แล้วแล้ววะ
สิวขึ้นเบาเห็นหมด
ปีใหม่ ข้าวไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันมา วันนี้ก็เป๋นวันปีใหม่มาฮอดแล้ว ผู้ข้อยตังหลาย ตังญิงชายน้อยใหญ่ มีน้ำอบน้ำหอม
มาตังนี้พ่องเด้อ เดี๋ยวก่อน
มาขอ
พระเจ้าอีหมอง
ทรงเกตยังพระพุทธรูป ขอผู้ข้อยตังหลาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขออยู่ดีมีแฮง ขอเจ็บอย่าได้มาใกล้ ขอไข้อย่าได้มากาย ขอหื้อได้ร่ำหื้อได้รวย ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ขอเจ็บขออย่ามาใกล้ ขอไข้ขออย่ามากาย แม่นว่าจะกลับไปบ้านไปเฮือนคนใด ครอบครัวใด ก็ขอหื้อปลอดปลอดภัย ไปตังใต้ก็หื้อได้หาเงินมา ไปตังเหนือก็ขอหื้อเงินเข้าเน้อ จะเข้าที่คาสิโนก็ขอให้ลงมาหลายๆ เน้อ
นี่แม่เฮีย นี่อัง ขอไปใส่เลย
เชิญเนาะ
ขอไปใส่เลย ขอใส่เลย นี่ไปแล้ว ไปตักเหล้านี่ ไปตักเหล้า ตักนี่
ซื้อพาวเวอร์บอลเด้อ
สาธุ
ถูกพาวเวอร์บอลเด้อ
สาธุ
ซื้อสักเตือน
ซื้อแล้วเนาะ ซื้อแล้วเนาะ อยู่ตุ่ม ได้หลายเดือน สาม
ใส่เป็นวัน
Yeah. ก็เก่าเลย ก็เก่านะ
โอเค อ่ามาพร้อมหมดละกันนี่ อันนี้ก็ได้สุมาคุณเผาเนาะกล่าวเป็นกำภาษาหรือเฮาเนาะ วันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันปีเก่าปีดาวไปแล้วปีใหม่เกี่ยวพยาวันมา เพราะฉะนั้นข่อยเขาตั้งหลายในนามสมาคมไตลือ ที แอล ซี หรือว่าไตลือ Culture Heritage มีนางจันนีลีถึงเก้าพอเท่าแต่นั้นยังมีหมู่บ้านลือสามัคคี ในเมือง San Diego หมายมีนานคำดวงดาวสว่าง พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกหน่อยใหญ่ยิ่งใจก็โจนกันคุ้งไฟตกแต่ง ยังมีวัตถุผู้ปังผู้พามาลาดอกไม้ เข้าตอกพร้อมลำเตียนมีตั้งน้ำสุกันทะน้ำอบน้ำหอมพังพร้อมแล้วเปือหือเป็นก้อง เฝ้าหือมุนมองเสเผา ฮิตกองคุณเฒ่าแก่เก่าเราปันคือโจนกันมาอาบน้ำดำหัวตานอาวุโสหญิงและใจตุกผู้หนึ่งในวันโอกาสตอนหับปีใหม่ ตุกปีตีจักมาในวันพุกวันฮือ ขอถือเอาน้ำอบน้ำหอมนี้ล้างบาปกรรมที่ข่อยเขาทั้งหลาย ได้กัดตั้มตีบ่จอบพับกอบด้วยอวิชชาคือความบ่ฮู้บ่เข้าใจ ว่าอันใดเป็นบุญหรือเป็นบาปหากได้โจกันกระทำไปในอดีตะคือที่ผ่านมา ปัจจุบันนะในปัจจุบันอนาคตะที่จักมาภาคไปหน้านั้นเสียก็ดี และได้ขึ้นที่สูงลงที่ต่ำได้พูดนำลายคายกรรมหากได้ปากพูดได้จาลือโดยกายกรรมกระทำโดยกิริยาด้วยกายวจีกรรมโดยวาจากรรมปากและมโนกรรม โดย หัวใจนึกคิดเสก็ดีขอทานอาวุโส ตั้งหลายตั้งหญิงใจ ทุกทานได้เอาโหสิกรรมยกวางปันเสียงโทษปลดปล่อยเสียกรรม คือแด่ผู้ปล่อยเขาตั้งหลายแต่ได้เถอแถมประการหนึ่ง ข้าน้อยเขาตั้งหลายตั้งยิ่งใจหน่อยใหญ่ขออาราธนาเอา คุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ไปปกปักรักษาแด่ทานอาวุโสยิ่งและใจทุกทานที่ได้มาโฮมก็ดีและบ่ได้มาโฮมเสียก็ดีขอจงมีอายุคืออายุมั่นขวัญยืนวันนะขอคือมีผิวโสภาใสสองสุขะขอคือมีความสุขดังใจปองพละคือมีกำลังแรงเตาจ้า เคราะห์เจ็บขออย่านำมาจับเคราะห์ไข้ขออย่านำมาตายและเป็นที่พึ่งพาอาศัยขอให้เขาตั้งหลายไปตลอดกาลนานแด่สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อันก่อนนาสุมาเราถึงพุทธปานะ กายติจา อติตาโตสังอนาคตาโตสังปัจจุปันนาโตสังอนาโตสังสัพพโตสังกัมมัน โนจิตตะปะมานังในสีปีเจเดือนนี้กล่าวคือว่าปีเก่าเต่าเดีเสียแล้ว ปีใหม่ต่อจะมาฮอดมาถึงปีเก่านั้นชื่อว่าปีเก่าเมาจุลศักราชา ในหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าโตโสไปมายิตาไสบงสาสเด็จเข้ามาในตอนเดือน สีจำเลือดเดือนจำเมืองมาขึ้นมาได้เศร้าแปดคำก็ว่าพันเป็นว่าละวันดีปีใหม่แก้วต่อฟ้า อ่อนจะมาฮอดมาถึงนั้นชื่อว่าปีเต่าสีจุลศักราชาในหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกตัวนำมาต่อเตียนนำจำศรัทธาทั้งหลาย หมายมีนางคำดวงผู้เป็นกกเป็นเก่าเป็นหัวหน้าผู้เมือง Lao จักมาโดย San Diego ก็มาต่างยังวัตถุประทานขันพารามามิสาบูชาและขันพารามามิสาสุมาครับ ก็ต่อดอกไม้รับเทศมาตั้งไว้เป็นสังพุทธังชื่อว่าพัฒนาภัตตากุโนที่นั้น ขอเพื่อว่าจะมาสุมาการาวายังศีลติคุณปัญญาติคุณ วิริยะติคุณบุญคุณไปถึงโตคุณเฒ่าตั้งคุณตั้งคุณบ่ว่าเหสะลอว่าดังอันเต็งเตดีดี ส่วนนางตุติยาพุทธากันจนครบสองและสุเจ้าทั้งหลายก็จะมาขอขอสำแดงยังตุโตสะ ปมาตาโตอันโบแจ้งสุดหมดใจร้อนว่าได้กระทำไปโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนำกรรมทั้งสาม อันบ่ดีบ่งามโดยอิริยาบถธรรมาอันบ่หูอ่อนร้อนว่าได้ขึ้นใจจอบตั้งผิด โดยโทสัตตาและมีสามสิ่งบ่มีไปถึงโตคนเต่าคนเกคนเต่า เมนาเมยิงเฒ่ายิงเฒ่าใจก็จะได้ขมาเสสัม ปาปีนันนังติงโตจาปะปะตุมาปะเยสุมังตุติยาพุทธากันตุนกุสานังไว้ว่า ลูกหลานจะมาขอยังอายุวันนาสุขภาละปฏิภาณอาโลกยา ลาภาสกานักดูมาได้ปืนใจก็เออได้ดังการตกลงมาส่งมาและเต็มตา พิสังเออดังนั้นในหาประการอันใดมาบอกคือบ่รู้และสัตว์เสีย เสียยามนั้นจนไปใจใจนั้นจุงจึงมีเต็งเตดีดีแม่นว่าลูกหลานได้ขึ้นที่สูง ลงที่ต่ำได้ขึ้นน้ำลายและค่ายน้ำรักได้ปรับปรุงและเจ้าเนื้อด้วย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนำกรรมทั้งสามอันบ่ดีบ่งามทั้งหลายก็ดีก็สิ่งได้งดใช้จากบาป เป็นนางได้อาบน้ำบัวแก้วอันชื่อว่าอนุมาตัสสะจำนางกสีใสบ่สองนับเป็นในลงลงเสียงดาตูนมาสักการองค์มาตั้งพยาธาว่า ลูกหลานอันก็ตามสั่งแล้วจะไปหน้าไปสู่เกหสถานบ้านเฮือนยังถึงตู้ไฟมันดังอันก็ดี แม้จักกระทำเป็นกิจติดติดไว้ด้วยกรรมสามประการคือว่ากสิกรรมภาจานีกรรมยากรรมราชสีวกกรรม แม่นว่าจักเฮ็ดให้เพียงลากะขายได้ลงตองบ่ได้เตียวเมืองปฏิบัติเขาเฝ้าเต่า พญามหาคาสถารังอันก็ดีก็จึงมือได้พิธีอิตุกันตาปิยามโนมานาพิธีหักแลนมักจำเนินใจแก่หมู่คุณและเทวบุตรเทวดาไปสู่ละตินกินวันคืนยาแต่กาแต่กานั้นจึงช่างมีถึงเตดีขอให้คุณพระพุทธธรรมพระเจ้าพระสังฆะเจ้าปกปักรักษาเทวบุตรเทวดาหักษากับจอยแมนว่าจักไว้หนาไปสู่นานาทิสะวันตกและวันออกสามสิบข้อไปหนาสิบสองข้อไปหลังก็หือตกไปหนังไฟก็หือไล่ไปหนังน้ำก็หือสำเมื่อหนังตาวันไปตกไปหนังเตียวใจยันตุภาวังใจยามังกาลังสปิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาโนภวะตันตารายโยสุขีติคายุโกภาวะอาภิวาตานาสิริสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันตุอายุวันนังสุขังปะลัง
อันนี้ก็ขอสำคัญอีกเทื่อหนึ่งเนาะประชาสัมพันธ์ที่ว่าวันที่สามนี้เราจะได้จัดงานปีใหม่ฉลองปีใหม่อยู่ที่โฮมิลานิสาวข่าวที่ว่าเราจะจัดฉลองปีใหม่นั้นอยู่ที่โฮก็ขอให้ลูกหลานได้กล่าวบอกเขาเจ้าแน่เนาะแต่ว่าเออปีนี้นี่สั่งก็เขามากยากแป้งเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ตั้ง
ต่อ
เอออ่า พี แอล ซี หรือว่าเราอ่า Culture Heritage ก็ได้ขายบัตรเนาะบัตรละสี่สิบดอลเอออ่ะอันนั้นดำหูกุนเฒ่าอ่ะเอาไล่ผม
เออ
แม่มาอ่อน
เป็นหางแดงแดง
วุฒาปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันตุ อายุ วัณณัง สุขัง พลัง อยู่ดีมีแห้งหมดทุกคนเด้อ
สาธุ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 
สาธุสาธุสาธุเนาะตอนนี้ก็อ่าจตุปัจจัยที่เฮาได้มีผู้ใดมีเจตนามาสุมาคุณเฒ่าคุณแก่ดอนหนึ่งสิบดอนเศร้าดอนเนาะตอนนี้การผู้เฒ่าผู้แก่อาวุโสทั้งหลายเพิ่นก็ขอมอบเงินจำนวนนี้คืนให้ตั้ง ที แอล ซี ตั้งอันน่ะเออสมาคม ที แอล ซี ของเฮาเนาะก็ขอขอบอกขอบใจกับการอาวุโสตั้งหญิงและชายที่ได้มอบเงินส่วนกลางเอาไปบำรุงตั้งสมาคมของเฮาเนาะก็ขอขอบอกขอบใจตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ไปก็ขอบอกมีสิ่งที่ใดที่จะมาขอบอกขอบใจที่คนเฒ่ามีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็มาอ่าสนับสนุนทุกข่อย แล้วก็เป็นกำลังใจ และได้มาตักเตือนบอกเตือนที่ว่าดีหรือบ่ดี
อันนี้ก็วัดเทเมคิลาอยู่เมืองแคลิฟอร์เนีย เจ้าอาวาสก็เป็นเจ้าอาวาสเหลือนี่
วันนี้เป็นวันวันปีใหม่เฮามาม่วนกันในวันก่อน
อันนี้วัดวัดเทเมคิลาก็กว้าง
เฮามาม่วนคนนำกันในวันเดือนหก
กว้าง อืม
Lao มาไทย
ไปถึงโหตั้งนานเป็นวัดน้อยค่ะ ขาว เป็นไห เป็นวัดเนาะ วัดเนาะ
บอกว่ามันก็คิวโซนนะ เรียกแบบพวกเขามาได้
เก็บตัวอยู่ไหน
เออ หักแป้งกันเด้อ หลานเนี่ยก็ ตั้งกอกละ ตั้งกอกละ
ตั้งกอกละ
ตั้งกอก
ขอแหน่ ขอแหน่
ลูกตายอ่ะ
กิมิตะกะสะเห็นเนาะ กินข้าวเป๊กเนี่ย
เฮ้ย ปู ปู นะ ปูตาย ตาย ตาย
หันมามึงท่านอากาศเลย ไปหาเขาอ่ะ
กูเนี่ยเขาไปกลางกลางนครเนี่ย ตบเขาไปหาเขาเนี่ย
<laughs>
ตาย
กะว่าจะกัน พอไปถึงไอ้จะเปิ้นน้ำมัน พอไปถึงไอ้จะเปิ้นน้ำมัน ให้น้องแฟนควันได้จังมันสาวสงสัย วันเดียวก็มีรถมา แล้วสาวสาวมา
<laughs>
ฮะ ยก ยก
อีกสองอาทิตย์ก็ลุกมา
เอาปีใหม่เลย ปีใหม่เลย ให้ ไอ้ลุง
What alcohol you drinking? Let me see.
Uh, Hennessy, V S O P.
ลอยวันเจียงใดเจียงสูง คนคุณเฒ่า。